ครับวันนี้ ผม บอสกับข้าวปลาดุก จะมาผัดกระเพาะหมู ผัดฉ่าก่อนอื่นก็ ผมจะใช้เป็น พริกแห้งนะครับ ผัดพริกแห้งให้หอมก่อนพริกแห้งกับกระเทียมตำเนี่ย หอมก็ใส่กระเพาะหมูครับกระเพาะหมูผมแช่แข็งไว้ วิธีทำกระเพาะหมูก็อยู่ในช่องนะฮะเป็นคร่าวๆ ใส่น้ำเพิ่มครับ ตามด้วยกระชายครับ ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยรสดีครับ น้ำตาลทราย ซอสฟ้าเขียวครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม ชิมรสชาตินิด ตัดน้ำตาลนิดนึง ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปผัดครับ ตามด้วย ใบยี่หร่าครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับ ผัดฉ่ากระเพาะหมูอ่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อย เรามาตักเสิร์ฟใส่จานครับ กินคู่กับ พริกไทยอ่อนนะฮะ เรียบร้อยแล้ว ผัดฉ่ากระเพาะหมู ยังไงฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ